ชายคนนั้นค้นพบบางสิ่งที่แปลกประหลาดในรังแมวมีไข่สีแดงจำนวนมาก หลังจากนั้นแมวน่ารักออกมาจากเปลือกของมัน นิกรีบหยิบมันขึ้นมา ใครจะคิดว่าแมวจะกลืนวัตถุที่อยู่ข้างๆทันที จู่ๆนิกก็คิดวิธีดีๆได้ ไม่นานก็มีแมวกลุ่มหนึ่งวิ่งลงมาชั้นล่าง ทำให้ทุกคนวิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนก แค่เห็นคนแมวก็จะกลืนพวกมันลงท้อง ไม่มีความเมตตา ร่างเล็กๆนี้แผ่รัศมีแห่งความชั่วร้ายออกมากำมลาเข้าร่วมทีม เธอหยิบแมวขึ้นมาแล้วเล็งไปที่เป้าหมาย ใครจะคิดว่าทุกอย่างเป็นแผนของนิก ดวงอาทิตย์ของพวกเขาเริ่มอ่อนลง ไม่สามารถเปล่งแสงได้ เพื่อให้เผ่าได้มีแสงสว่าง ผู้นำดาพบกำไลพลังงาน ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อเปิดพื้นที่และเวลาสร้างดวงอาทิตย์อีกดวงหนึ่ง ทันใดนั้นเธอก็ค้นพบกำไลทั้งสองอันเป็นคู่กัน ตอนนี้เหลือเพียงอันเดียวเท่านั้น แต่อีกอันหนึ่งอยู่บนโลก และสร้อยข้อมือก็อยู่ในมือของหญิงสาวผู้หลงใหลในฮีโร่เป็นอย่างมาก กำมลาจินตนาการว่าเธอสามารถต่อสู้เคียงข้างกับฮีโร่ได้ ใครจะคิดแบบนั้นหลังจากนั้น ความฝันก็เป็นจริงขึ้นมาทันที จากนั้นเมื่อช่องว่างระหว่างกาลอวกาศปรากฏขึ้น ยอมรับคำสั่งจาก เอส เอช ไอ อี แอล ดี กัปตันมาเวนมาที่นี่เพื่อตรวจสอบ เมื่อมือของเธอสัมผัสช่องเปิดนั้น โมนิกาอยู่ในอวกาศกำลังตรวจสอบช่องว่างเธอยื่นมือออกมา คลื่นลึกลับเชื่อมโยงคนทั้งสามเข้าด้วยกัน ขณะเดียวกันก็สลับตำแหน่งกัน กัปตันมาเวนอยู่ในอวกาศ ทันใดนั้นเธอก็มาถึงห้องของกมลา และกมลาก็ไปที่บ้านของโมนิกา กัปตันมาเวนรู้ว่านี่คือแผนของดา ไปยังดาวครีทันที แต่ดาได้เริ่มดำเนินการตามแผนของเขาแล้ว ไปที่ทาแนก นั่นคือค่ายผู้ลี้ภัยครู เธอตั้งใจที่จะโน้มน้าวให้พวกเขาเข้าร่วมทีมของเธอ แต่กัปตันมาเวนก็มาถึงทันที ปลดปล่อยพลังวิเศษ แล้วจึงสลับที่กับกมลาบนโลกอีกครั้ง ทำให้กมลาตกอยู่ในอันตราย โชคดีที่ชิวี่ปรากฏตัวทันเวลา กลืนกินทหารครีจำนวนนับไม่ถ้วน กมลาใช้พลังพิเศษของเธอด้วยความตื่นตระหนก จากนั้นเธอกับโมนิก้าก็เปลี่ยนตำแหน่งอีกครั้ง เมื่อกลับมายังโลก กมลาก็พาชิวี่กลับมาด้วย จู่ๆชิวี่ก็รู้สึกคลื่นไส้ มันอาเจียนทหารครี ทันใดนั้นเหตุการณ์ก็วุ่นวาย ในโลก พวกเขาค่อยๆค้นพบเหตุผล ทำให้ทั้งสามคนสลับตำแหน่งกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อกัปตันมาเวนใช้พลังพิเศษอีกครั้ง เธอมายังโลกนี้จริงๆ แล้วออกไป มีเพียงหนึ่งในสามคนเท่านั้นที่ต้องใช้พลังวิเศษ จากนั้นตำแหน่งจะถูกสลับ กมลาถูกนำตัวไปที่ชิลอีกครั้ง ในที่สุดเธอก็ได้พบกับนิกผู้อำนวยการของชีลพลังพิเศษของเธอคือการตกผลึกพลังงานให้เป็นสสารชั่วคราว ขอขอบคุณการประสานงานของนิก ทั้งสองคนกำจัดชาวครีทั้งหมด โลก ทาแนก โลก เนื่องจากทั้งสามคนสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดสงครามขึ้นในสามแห่ง โชคดีที่โมนิกายังมีความสามารถในการตกผลึกพลังงานอีกด้วย พวกเขารีบส่งศัตรูไป แล้วไปบ้านกมลาทันที เพื่อป้องกันแผนการของดา พวกเขาถูกบังคับให้ควบคุมกมลา เมื่อเขารู้ว่าเขาจะเข้าร่วมทีมซูเปอร์ฮีโร่ ในขณะที่ตื่นเต้น กมลาใช้พลังวิเศษ เอากัปตันมาเวลมาที่นี่ กัปตันมาเวนและโมนิก้าพบกันใหม่อีกครั้งหลังจาก สามสิบ ปี ทั้งสองฝ่ายจะแปลกเล็กน้อย โมนิกาอธิบายเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยๆ เพื่อให้บรรยากาศน่าอึดอัดน้อยลง เนื่องจากเขายุ่งอยู่กับการต่อสู้กัปตันมาเวนจึงบินขึ้นไปบนท้องฟ้า บังเอิญส่งกมลาขึ้นไปกลางอากาศ เห็นกมลาล้มลง โมนิก้าบินขึ้นไปทันที แต่เทคนิคการบินของเธอไม่ค่อยดีนัก คนสองคนเกือบเสียชีวิต ขณะที่มันกำลังจะกระแทกพื้น กมลาใช้พลังวิเศษ สลับสถานที่กับแคปเทนมาเวลกมลาและโมนิก้าถูกพาไปที่บ้านของดา พวกเขาถูกจับกุมในที่เกิดเหตุ ดาเดินไปข้างหน้าอย่างก้าวร้าว ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆแคปเทนมาเวลถึงหายไป กมลามองเห็นสร้อยข้อมือของดา เหมือนกับของฉัน เธอรีบซ่อนสร้อยข้อมือของเธอออกไป ดาคิดว่าพวกเขามาจากชีลด์ควรจะตั้งใจฆ่าคนเพื่อทำลายปากของพวกเขา แต่ในขณะดำเนินการ กัปตันมาเวนรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันการโจมตี จากนั้นจึงปล่อยปืนใหญ่พลังงาน ใครจะคิดว่าพวกเขาจะถูกแขนของดาดูดกลืนไป และเธอก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ หลายคนรีบเร่งต่อสู้ทันที สถานการณ์ดูไม่เอื้ออำนวย ทั้งสามคนออกจากฐานครีทันที ดาโกรธมาก เปิดตัวกองกำลังเพื่อทำลายสครัสทันที ก่อนหน้านี้เพราะแคปเทนมาเวลโจมตีค่ายทหารของ ดี เอ อาร์ ทำลายแกนกลางของดาวเคราะห์ภูมิปัญญาสูงสุดทำให้ครีเสื่อมถอยลง นี่เป็นเหตุผลที่ดาเกลียดเธอมากเช่นกัน ดาระบายความโกรธต่อพวกสครัลส์ ตั้งใจที่จะทำลายถิ่นที่อยู่สุดท้ายของพวกเขาเพื่อชดเชยความผิดพลาดของคุณ กัปตันมาเวนอพยพชาวสครัลส์ทันที รีบช่วยเหลือพวกเขา แต่เมื่อทั้งสามคนใช้ความสามารถพวกเขาจะเปลี่ยนสถานที่เสียเปรียบมากในตอนแรก แต่พวกเขาก็ค่อยๆเข้ากันได้ดี เพื่อรวมพลัง จัดการกับดาที่กำลังเปิดรอยแยกอวกาศเวลา พวกเขาพยายามประสานงานให้ดีขึ้น ระหว่างการฝึกซ้อม พวกเขาค่อยๆเชี่ยวชาญเทคนิคนี้และสลับตำแหน่งในเชิงรุก นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อเอาชนะดา เพื่อขอความช่วยเหลือ พวกเขามาถึงดาวอาลาดนา ที่นี่ใช้การร้องเพลงเพื่อสื่อสาร ยินดีต้อนรับสู่อาลานา บ้านของฉันเปล่งประกายเหมือนเพชร ยินดีต้อนรับเธอกลับบ้าน หลังจากเพลง องค์ชายหยานปรากฏตัว เพราะกัปตันมาเวนเคยช่วยเหลือพวกเขา ผู้คนเรียกว่าเจ้าหญิงอาลาดนา ในเวลานี้เองที่พวกเขาได้รับพิธีต้อนรับชาวอาลาดนา ชีค้นพบสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด ดูเหมือนไข่ปีศาจ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันมาจากไหนหรือมีความสามารถอะไร ในเวลาเดียวกัน ดานำทัพ การล้อมเมืองอลาดนา เพื่อฟื้นสร้อยข้อมือพลังงาน ทำลายแผนการของดาเพื่อเปิดรอยแยกอวกาศเวลา พวกเขาปล่อยให้ชาวอาลาดนาเก็บทหารตัวน้อยไว้ สร้างโอกาสให้คนสามคนขโมยสร้อยข้อมือ เมื่อองค์ชายหยานตะโกนสั่ง สงครามเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ แต่ดามีค้อนครีอันทรงพลัง ผลักกัปตันมาเวนและโมนิก้าออกไป เมื่อเธอวางแผนจะทำลายอาลาดนาอีกครั้ง โมนิก้าผลักเธอลัง ตั้งใจที่จะหักแขนของเขา แต่โมนิก้าไม่เหมาะกับดา เธอเปลี่ยนตำแหน่งกับกัปตันมาเวนทันที สกัดกั้นการโจมตีของดา คนสองคนใช้พลังวิเศษดวลกัน สุดท้ายดาก็ถูกโยนทิ้งไป จากนั้นโมนิก้าและกัปตันมาเวนก็ล้อมและโจมตี กมลายังคงต่อสู้กับทหาร เมื่อเธอใช้พลังวิเศษ ได้สลับตำแหน่งของกัปตันมาเวนแล้ว ดาจำแขนของกมลาได้ทันที คือแหวนที่เหลืออยู่ ส่งผลให้กมลาตกอยู่ในอันตราย โมนิกาบอกให้เธออยู่ห่างจากสถานที่นี้ทันที แล้วใช้พลังพิเศษ พากัปตันมาเวนกลับมาที่นี่ ชายทั้งสองรีบเร่งที่จะต่อสู้ แต่สร้อยข้อมือกลับระงับความสามารถของแคปเทนมาเวล พลังงานใดๆก็ตามจะถูกดูดซับไว้ ดาจึงส่งกัปตันมาเวลบินไป เธอตระหนักว่าถ้าเธอยังคงต่อสู้ต่อไป จะส่งผลต่อแผนของคุณ หลังจากส่งโมนิก้าบินไป ดาเปิดช่องว่างด้านเวลาและพื้นที่ทันที หลบหนีไปในช่วงที่วุ่นวาย โมนิก้าและกมลาเปิดตัวยานอวกาศเพื่อไล่ล่า แต่ก็ไม่อาจหลีกหนีจากการไล่ตามได้ ในช่วงเวลาแห่งอันตรายกัปตันมาเวลลงมือปฏิบัติการ เธอคว้าท้ายเรือรบ ร่างกายของเธอคืออาวุธที่คมที่สุด แคปเทนมาเวลเป็นเหมือนกระสุนที่เจาะทะลุเรือรบของศัตรู ไปถึงยานอวกาศได้สำเร็จ เริ่มไล่ตาม สงครามส่งผลกระทบต่อชีลด์ พวกเขาถูกบังคับให้เข้าไปในห้องหลบหนีเพื่อออกไป แต่กระเป๋าหลบหนีจำนวนมากได้รับความเสียหาย พวกเขาไม่สามารถเคลื่อนย้ายคนจำนวนมากได้ นอกจากนี้ยังหมายความว่าคนส่วนใหญ่จะต้องอยู่ที่นี่และรอความตาย ในขณะนี้ นิกค้นพบรังของชิวี่ มีไข่แปลกๆอีกนับไม่ถ้วน หลังจากนั้นชิวี่โผล่ออกมาจากเปลือกของมัน นี่คือชิวี่ตัวใหม่ ของสายพันธุ์ชิวี่ มันอ้าปากกลืนวัตถุที่อยู่ใกล้ๆ นิกกำลังคิดหาทางการหลบหนีที่ดี เนื่องจากมีฝักหลบหนีไม่เพียงพอ ต้องปล่อยให้ชิวี่กลืนสมาชิกเข้าไปในท้อง เพิ่งมีพื้นที่เพิ่มขึ้น ในเวลาเดียวกัน ดามาถึงข้างดวงอาทิตย์แล้ว เธอตั้งใจที่จะเปิดรอยแยกแห่งกาลอวกาศ ย้ายดวงอาทิตย์ไปยังดาวครี เพื่อชดเชยการขาดพลังงานแสงอาทิตย์ กลุ่มกำมลาก็มาที่นี่ทันที แนะนำให้ดาหยุด เพราะการทำเช่นนั้นไม่เพียงแต่นำภัยพิบัติมาสู่โลกเท่านั้น พลังงานมากเกินไป ยังทำให้ดาตกอยู่ในอันตรายด้วย ใช้ประโยชน์จากคำแนะนำของแคปเทนมาเวลโมนิก้าเดินตามหลังดาอย่างเงียบๆ ต่อยเธอออกไป ค้อนครีตกไปอยู่ในมือของกัปตันมาเวน การต่อสู้ชี้ขาดครั้งสุดท้ายกำลังจะเกิดขึ้น สามคนแต่ละคนมีหนึ่งเคล็ดลับ โจมตีดา พวกเขาเชี่ยวชาญเทคนิคการแลกเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว ประสานงานได้ดีมาก ดาค่อยๆอ่อนแรงลง เธอถูกโมนิก้าชนกำแพง ล้มลงกับพื้นอย่างแรง ถูกแทงเข้าที่ท้องด้วยท่อนเหล็ก ทั้งสามคนไม่ได้ตั้งใจที่จะปลิดชีวิตของดา แต่ยังคงแนะนำให้เธอหยุดกัปตันมาเวนสัญญาไว้ จะใช้อำนาจของเขา เปิดใช้งานพลังแสงอาทิตย์ในครี ดาแซงทำเป็นเห็นด้วย เมื่อกำมลาเข้ามาใกล้ เธอคว้าแขนของเขา ตอนนี้กำไลพลังงานได้รวมเข้าด้วยกันแล้ว หลังจากสวมใส่มัน พลังอันน่าสะพรึงกลัวรวมตัวกันบนร่างของดา กัปตันมาเวนรีบวิ่งไปข้างหน้าทันที ส่งดารีบวิ่งไปในอวกาศ ดาใช้พลังในอ้อมแขนของเขาอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อทำลายขอบเขตกาลเวลา เธอยังสูญเสียจิตวิญญาณของเธอ ช่องว่างด้านเวลาและพื้นที่ได้เปิดออกแล้ว หากไม่ได้รับการกู้คืน ทั่วทั้งจักรวาลจะเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ เพื่อซ่อมแซมช่องว่าง โมนิก้าคิดวิธีหนึ่ง เธอใช้พลังของกำมลาและกัปตันมาเวนบวกกับพลังวิเศษของการตกผลึกพลังงานของเขา ฟื้นฟูเวลาและพื้นที่ แต่โมนิก้าซ่อนความลับไว้ นั่นคือเมื่อช่องว่างระหว่างกาลอวกาศได้รับการซ่อมแซมแล้ว เธอจะตกอยู่ในจักรวาลอื่นด้วย กัปตันมาเวนและกำมลายังคงมอบความเข้มแข็งต่อไป รวมตัวกันรอบๆโมนิก้า เธอแก้ไขมันทันที เมื่อรู้ความจริงแล้วกัปตันมาเวนก็รีบวิ่งไปหาโมนิก้าทันที เพื่อพาเธอกลับบ้าน แต่ก็ยังช้าไปหนึ่งก้าว ช่องว่างระหว่างกาลอวกาศได้ปิดลงแล้ว คนสองคนมีความทุกข์มาก เมื่อคุณสูญเสียสหายไปแต่จักรวาลได้ฟื้นคืนความสงบสุข กัปตันมาเวนรักษาสัญญาของเขา เธอเป็นเหมือนดาวตกที่ทะลุดาววงอาทิตย์ เปิดใช้งานพลังแห่งดวงอาทิตย์ ทำให้ครีได้รับแสงสว่างอีกครั้ง ในจักรวาลอันมืดมิด แคปเทนมาเวลเปล่งประกายดุจเทพเจ้า ในที่สุดทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ เธอพาครอบครัวกำมลามาด้วย ไปที่บ้านของโมนิก้า พวกเขาเชื่อว่าโมนิก้าจะกลับมา ฉันจึงตัดสินใจรออยู่ที่นี่ จนกระทั่งโมนิก้ากลับมา ที่อื่น ฮอกอายคนที่สองกลับบ้าน เห็นคนแปลกหน้านั่งอยู่ในความมืด คนนั้นคือกำมลาเธอมารับสมัครเคส สร้างทีมล้างแค้นรุ่นเยาว์ ในขณะที่พูดกมลากล่าวถึงลูกสาวมดแมน บอกเธอว่าเธอจะเข้าร่วมทีมด้วย ในอีกจักรวาลหนึ่ง โมนิกาตื่นขึ้นมาบนเตียงในโรงพยาบาล ทันทีที่ฉันลืมตาขึ้นมา เธอเห็นแรมโบ้แต่เธอควรจะตายไปแล้ว แรมโบ้เป็นแม่ของโมนิกา ในจักรวาลที่แล้วแม่ของเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง เมื่อเธอได้พบกับแม่อีกครั้งโมนิกาก็มีความสุขมาก สัตว์ร้ายจาก X-Men ก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้ยังหมายความว่าโมนิกาได้ไปโลกคู่ขนานแล้ว แรมโบ้น่าจะตายด้วยโรคมะเร็ง ตอนนี้กลายเป็นกัปตันแครอล มาเป็นกัปตันมาเวลแห่งจักรวาลนี้จะมีการร่วมมือกันเร็วๆนี้ ระหว่าง X-Men มาเวลและทีมซูเปอร์ฮีโร่ นี่คือของขวัญที่คาดไม่ถึงที่สุดในหนังเรื่องนี้ นี่คือจุดสิ้นสุดของหนัง สาวกมาเวลรอกันได้เลย วิดีโอที่น่าสนใจถัดไป